อรุณสวัสดิ์คุณพี่หนูดีนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ พรุ่งนี้หนูดีไม่มาเนาะ
การละ ไม่มาไม่มาเป็น
ครูหล่อมา
เป็น Teacher Greg โอ้ยตายไม่น่าเชื่อมาก การโพสต์รูปคุณครูฝรั่งลงไปใน Facebook นะคะ จะทำให้นักเรียนไทยรู้สึกตื่นตัวตื่นเต้นกันเหลือเกินนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกให้ครูเกรกหนึ่งวัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่อง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะคุณหนูดี เราจะได้ยินเรื่องราวของเทพนิยมนิยายอะไรกันตั้งแต่เด็ก และทุกครั้งเลยเรื่องราวมันสวยงามมันสนุก แม้จะมีตัวร้ายตัวบ้าจิ้งจกตกใส่ ท้ายที่สุดก็จะจบด้วยความสุขนะคะ มีความสุขด้วยกันตลอดไปแล้ว
ใช่แล้ว
ความที่เราได้ฟังเรื่องดีๆ ตั้งแต่เด็กๆ เราก็จะมีความมุ่งมั่นมั่นใจว่าชีวิตเราชีวิตรักของเราต้องไปรอดแน่ๆเลยเหมือนในแบบนิทงนิทานอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ แล้วการที่เรามีความแบบเชื่อคาดหวังหรืออะไรแบบเทพนิยายเนี่ยมันส่งผลร้ายกับชีวิตรักอย่างไรคะ
คือจริงๆวันนี้เนี่ยถ้ามาพูดเรื่องเทพนิยายหรือ fairy tale เนี่ยผู้ฟังของเราหลายคนจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับฉัน
อืม
เพราะว่าฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือว่าฉันอาจจะไม่ได้โตมาในในวัฒนธรรมสังคมอเมริกันที่มีการอ่านพวกเทพนิยายฟังแต่จริงๆจะบอกว่าเทพนิยายมันแปลทั่วโลกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กก็อ่านกันทั่วโลก
อืม
แล้วก็จะคิดว่าอ่ะโอเคใช่ครั้งหนึ่งฉันเคยฟังเมื่อตอนฉันเป็นเด็กแต่ตอนนี้ฉันโตแล้วฉันทำงานแล้วไม่เกี่ยวกับชีวิตฉันมาดูนี่
ค่ะ อืม
<laughs> มาดูเวลาที่เราไปทำเซอร์เวย์ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยแหละที่เวลาที่ฉายภาพความรักในอุดมคติลงไปที่คนที่เราเดทเนี่ยมันมีภาพความเป็นเทพนิยายค้างอยู่จริงๆพอดูดูตัวเซอร์เวย์ดูตัวงานวิจัยเนี่ยถึงไม่แปลกใจนะคุณปูเป้ทำไมผู้หญิงเวลาแต่งงานเนี่ยต้องใส่เป็นมงกุฎใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 โอ้ยอยู่แล้ว
แต่งตัวคล้ายเจ้าหญิง
ขนาดตอนขอแต่งงานหรืออะไรบางคนก็ยังเป็นธีมนะคะหรือว่างานแต่งงานยังมีเป็นธีมแบบเอลซ่านู่นนี่นั่น
ใช่คือเป็นเป็นเทพนิยายชัดๆเลยทีนี้ก็เลยจะมาให้ดูเลยว่าเออเวลาที่เราเนี่ยฉายภาพความเป็นเทพนิยายลงไปในชีวิตจริงในความรักของเราเนี่ยมันส่งผลเสียแล้วบางทีเราทำโดยไม่รู้ตัวนะอยู่ในแบบจิตใต้สำนึกลึกๆของเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเอ่อตัวองค์ประกอบของของพวก fairy tale หรือว่าเทพนิยายเช่น Cinderella เนี่ยจะอยู่ในประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความเชื่อของคนเกี่ยวกับความรัก
เจ็ดสิบแปดเลย
Oh my god!
เช่นความเชื่อแบบไหนบ้างคะ
เฮ้ยแบบ บอกก่อนว่าเราสองคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ่อเอาอุปโลกเรื่องนี้ขึ้นมาเองนะคะมันมาจากงานวิจัยนะคะของ Lockhart ในปี สองพัน นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะบอกว่าคนเนี่ยมักจะมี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 ความมีมีภาพฝันอย่างนี้แล้วเมื่อไปเจอกับความเป็นจริงในชีวิตตัวเองเนี่ยคนพวกนี้จะรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองมากกว่าคนที่ไม่ได้มีภาพฝันค้างไว้
อืม
คนพวกนี้จะไปเจอแล้วรู้สึกว่าเอ่อภาพลวงตามันได้หายไปรู้สึกเครียดรู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกว่าผิดหวัง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า เนี่ยแหละเออมันเป็นอะไรที่เราต้องระวังตัว มันจะมาในลักษณะยังไงดิฉันก็หลังจากอ่านงานวิจัยนี้
อืม
ก็ได้ไป ถามคุณผู้ชายว่าเพราะส่วนใหญ่ภาพฝันเนี่ยมันจะมาจากฝั่งหญิงซะเยอะ
ค่ะ
ผู้ชายจะมีภาพฝันของเขา
ค่ะ
มันเป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งบางทีอาจจะไม่น่าจะมาพูดออกสื่อหรืออะไร
ค่ะ
เนาะมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไป เอ่อถามผู้ชายว่าเวลาภาพฝันของเทพนิยายคืออะไรโอเคสิ่งที่เป็นเทพนิยายเนี่ยก็คือว่าผู้หญิงก็จะมีชีวิตของผู้หญิงอยู่ประมาณนึงอาจจะไม่ดีขนาดนั้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอารมณ์ประมาณซินเดอเรลล่าคือเราก็รู้สึกเราจัดการชีวิตเราไม่ค่อยได้หรอกบางที
อ่าค่ะ
นะคะ เราก็จะมีภาพฝันว่าวันหนึ่งจะมีคนคนหนึ่งเข้ามาในรูปแบบที่สวยหรูมากๆอาจจะถ้าเป็นเทพนิยายจริงๆคือขี่ม้าขาวแล้วก็ในปัจจุบันอาจจะเป็นขี่รถสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผู้หญิงมีภาพไว้หลังจากนั้นเนี่ยปัญหาในชีวิตเราจะหมดไปเราไม่ต้องตัดสินใจเองเราไม่ต้องหาเงินเองเพราะผู้ชายมักจะรวยถูกไหมคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เจ้าชายมักจะมาพร้อมปราสาทพร้อมกับข้าราชบริพาร
ค่ะ อืม
แล้วเจ้าชายก็จะมาพาเราไปอยู่ในปราสาทนั้นแล้วเราก็แต่งงานแล้วแล้วมันจบตรงนั้นนะคุณปูเป้
มันจบแค่แต่งงานหรือแม้แต่ละครทีวีส่วนมากก็จะจบที่สมหวังรักกันแต่ไม่ได้บอกว่าฉากต่อไปมันจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วมันสะท้อนในหลายๆซีรีส์ในปัจจุบันเช่นผู้หญิงเนี่ยหลังจากตอนเด็กๆดูฟังเทพนิยายจากคุณครูอนุบาลจากคุณพ่อคุณแม่ โตขึ้นมาดูอะไรซีรีส์เกาหลีรู้ไหมคะว่าหนังสือ
อืม
How to ในเกาหลีที่เขาเขียนให้ผู้หญิงอายุยี่สิบเนี่ย
ค่ะ
เขาเขียนชัดเจนเลยว่าเธออย่าคิดว่าชีวิตของเธอจะเป็นอย่างซีรีส์เกาหลีซีรีส์ของเราเขาไม่ใช้คำว่าเกาหลีเนาะเพราะมันก็เป็นในประเทศเขามันจะไม่เป็นอย่างในซีรีส์ถ้าเมื่อไหร่เธอเริ่มคิดว่าชีวิตเธอจะได้อย่างในซีรีส์
อืม ค่ะ อืม
เธอจะตั้งตัวเองเพื่อความผิดหวังครั้งใหญ่ในชีวิต
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
น่ากลัว
ฟังแล้วก็แอบใจแป้วคือช่วงแรกๆนะคุณ Noodee ตอนที่เราแบบมุ้งมิ้งอ่อนใสต่อเรื่องความรักเราก็มีความเชื่อแบบนี้หรือว่าเรื่องอื่นๆด้วยก็ตามเพราะว่าครอบครัวปูเป้ก็เป็นแวดล้อมไปด้วยคนดีใช่ไหมคะเราก็จะจริงใจต่อกันมีความซื่อสัตย์ต่อกันไม่ชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกอย่าโกหกลับหลังแต่พอ
ใช่ อืม อืม
เอ่อเรามาเจอกับสังคมภายนอกหรือว่าอ่าคนนี้ที่เรามั่นใจว่าเออเฮ้ยเขาคงไม่ไม่ไม่นอกใจเขาคงไม่ไปแอบคุยกับคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้เพราะเราเชื่อใจเราคิดว่ามันคงเหมือนในเทพนิยายว่าเฮ้ยเขามาจีบเขาต้องจริงใจกับเราสิแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นพอมารู้มันก็โอ้โหช่วงแรกคือแบบรู้สึกผิดหวังแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันเกิดขึ้นสิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงเราเป็นคนดีเราดีกับเขาแล้วทำไมเขามาเลวหักหลังทำอะไรอย่างนี้ คือมันกลายเป็นแบบว่าอะไรที่เหมือนโดนตบหน้าตบรัวๆๆในความรู้สึกอะค่ะ
เคยโดนผู้ชายโกหกใส่ใช่ไหมฟังแบบนี้
อ่าโกหกแล้วก็แบบว่ามีผู้หญิงคนอื่นมาพิมพ์หาเราด้วยนะอะไรอย่างนี้นะคะก็อึ้งยงไปตอนนั้นพักหนึ่ง
Oh my god!
ใช่จะบอกว่าผู้หญิงอย่างหนูดีเองเนี่ยจะบอกว่าฟังคุณปูเป้เรารู้สึกว่าเชื่อมต่อได้ทันทีเลยเพราะว่าเคยในนานมาแล้วประมาณเกือบสิบปีแต่ไม่เคยลืมเคยโดนผู้ชายโกหกใส่แล้วเชื่อไหมว่าแฟนนะคะแฟนโกหกเชื่อไหมว่าความรู้สึกแรกคุณปูเป้คือตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะการไม่โกหกมันเป็นเรื่องใหญ่มากของบ้านเราอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราโดนสอนมาว่าหนูดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูอย่าโกหกแม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมนุษย์ที่เป็นคนดีทุกคนต้องไม่โกหกถูกป่ะ
อืม ค่ะ
เราโตมาด้วยด้วยด้วยความคิดที่ว่าเราโกหกไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบเรานึกภาพเด็กห้าขวบที่โดนแม่สอนมาตั้งแต่เด็กว่ามองตาแม่แล้วพูดความจริงถ้าหนูพูดความจริงทุกอย่างจะโอเคแม่สัญญาทุกอย่างจะโอเคแต่เมื่อหนูโกหกทุกอย่างจะไม่โอเค
ค่ะ อืม ค่ะ
เราโตมาด้วยความเชื่อว่าเราโกหกไม่ได้อะแล้ววันหนึ่งคนที่เรารักที่สุดพูดคำโกหก
อืม
เรารู้สึกแบบเหมือนโลกเรามันพลิกกลับหลังหันเลยอะค่ะแบบ
ใช่
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โลกที่ฉันรู้จักอันนี้ไม่ใช่นี่แล้วคนที่ฉันคิดว่าเป็นคนดีแบบแล้วสรุปว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ใช่คนดีคือคำถามมันจะแบบใช่ไหมคะ
อืม เต็มไปหมดค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดอยู่ในคำว่าเทพนิยายแล้วคนที่เราคบเนี่ยจะมาแก้ปัญหาให้เราทำให้ชีวิตเราดีเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราพบว่านอกจากไม่ได้แก้ปัญหาแล้วยังสร้างปัญหาเนี่ย
ค่ะ
มันคือโลกมันกลับหลังเลยก็เลยอยากจะบอกในเบรกแรกไม่อยากจะทำลายฝันของสาวๆหรือหนุ่มๆเลยก็ตามแต่ดิคิดว่าหนุ่มๆหลายคนถ้าฟังเราในวันนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนยกภาระออกจากบ่าไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งหมดที่เราอยากจะทำเนี่ยคือบอกทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายนะคะว่าโอเคเทพนิยายมันน่ารักดีแต่มันก็เป็นแค่เป็น
ค่ะ ค่ะ
fiction เนาะเป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมา
อืม ค่ะ
เอ่อประมาณนึงพยายามอย่าเอาชีวิตจริงของเราเนี่ยเข้าไปฟิตเข้าไปในในโครงสร้างตรงนั้นเพราะว่ามันจะฟิตไม่ได้แล้วเราเราจะเตรียมตัวสำหรับความผิดหวังครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เวลาถามผู้ชายผู้ชายถามผู้ชายเลยเขาบอกเขารู้สึกมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ฉันไม่ได้อยากมาแก้ไขปัญหาในชีวิตทั้งหมดของผู้หญิงฉันแค่อยากมีแฟนน่ารักน่ารักคนนึงอ่ะแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม อ่า นะบางทีเป็นไปได้ไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ควรที่จะสอดแทรกเรื่องของความเป็นจริงให้กับเด็กๆจะได้รับมือได้ตอนโตเช่นโอเคหนูต้องเป็นคนดีอย่างงู้นอย่างนี้รักษาศีลห้าแต่ในชีวิตจริงคนข้างนอกเขาก็อาจจะไม่ได้ดีกับเราแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กได้ฝึกรับมือกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าบางทีคือแหมแวดล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมดีครอบครัวดีเนาะพอไปเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมอ่าย้ายโรงเรียนเจอเพื่อนแบบแย่ๆหรือว่าคนแบบใหม่ๆบางทีก็ตั้งรับไม่ทันนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพูดคุยถึงเรื่องของการที่เรามีความเชื่อนะคะแล้วก็แบบว่ายึดติดชีวิตรักว่าจะต้องสวยหรูจบอย่างสวยงามแบบเทพนิยายชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ฟังอาจจะดูโหดร้ายนะแต่ก็รับมือกับความผิดหวังความระทมทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะคุณหนูดี
ใช่ จะบอกว่าเวลาที่เอ่อหนูที่ชอบมากเลยนะคะว่าเอ่อตัวตัวจะมีนักเขียนคนหนึ่งที่เขาพูดเรื่อง fairy tale เลยนะคะ พูดเรื่องความรักและความสัมพันธ์
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเวลาที่คนเชื่อมั่นใน fairy tale เนี่ยว่าชีวิตเทพนิยายมันเป็นชีวิตที่แบบสวยหรูแล้วเราเป็นอุดมคติเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่า it's a war against normal people คือเป็นแบบเป็นสงครามที่ทำเพื่อจะทำลายล้างคนธรรมดาอย่างพวกเราอะที่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาทุกวันแบบมีความสุขแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็แบบ
อืม
มีแฟนที่ธรรมดาธรรมดาก็มีชีวิตที่ปกติอะ
ค่ะ
ซึ่งชีวิตปกติเป็นชีวิตที่ดีมากๆ ถ้าเรานึกในทางตรงกันข้ามว่าถ้าประเทศเราตอนนี้อยู่ในภาวะแบบสงครามจริงๆใช่ไหมคะต้องหนีเหมือนสมัยสงครามเวียดนามหรืออะไรก็ตาม
ใช่ ค่ะ
ชีวิตปกตินี่คือที่สุดของอุดมคติแล้วล่ะ
อืม
มีโอกาสกินอาหารอร่อย มีโอกาสทำงานที่มีความมั่นคง
ค่ะ
มีแฟนที่สุขภาพดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีลูกที่ซนบ้างเถียงบ้างน่ารักมากแต่อย่างน้อยลูกก็มีชีวิตแล้วมีสุขภาพดีที่อยู่กับเราคือนี่คือชีวิตปกติที่มันดีๆอ่ะ
อา ใช่แต่บางที
ที่เราไม่ต้องไปฝันถึงเทพนิยาย
ค่ะ บางทีคือในชีวิตจริงมันมีไหมแบบเทพนิยายมันก็มี ซึ่งเราก็เคยเห็นข่าว พอเห็นข่าวปุ๊บคุณหนูดีไอ้ความที่เรามันมีความหวังเบาๆว่าเออชีวิตเราก็อยากเป็นอย่างนี้ แล้วมันได้เจอได้รับรู้ข่าวของคนที่ได้แบบนั้น อ่ะยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมมติอ่ะผู้หญิงคนนึงอาจจะเป็นแม่ม่ายหย่าร้งหย่าร้าง แต่ว่าไปเจอสามีใหม่ที่เข้าใจเธอ แล้วก็อุ้มชูเลี้ยงลูกติดด้วย แล้วก็โอ้โหชีวิตดีมากเป็นมหาเศรษฐีหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น มันทำให้คนอ่านข่าวรู้สึกใจฟู แล้วก็รู้สึก happy แล้วก็นั่งเพ้อว่าเออสักวันชีวิตฉันจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย
ใช่ซึ่งมันมันก็มีอยู่เช่นชีวิตของเจ้าหญิงเมเต้เมริตอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมที่แบบตัวเองเป็นไม่ใช่แม่ม่ายด้วยเพราะเธอก็ไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ
เธอก็มีลูกติดหนึ่งคนแล้วแฟนเก่าเธอก็อยู่ในคุก
อืม
แล้วเธอก็เป็นสาวเสิร์ฟแล้วเธอก็ไปเจอกับเจ้าชายซึ่งเป็นเจ้าชายจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าชายจริงๆที่จบมหาจบไอวี่ลีกมาแล้วก็แบบก็เป็นก็เป็นองค์รัชทายาทจริงๆแล้วเจ้าชายก็รักเธอแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่แต่งงานไปอยู่กินกันก่อนจนในที่สุดแต่งงานแล้วปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วสามีปัจจุบันน่ารักถึงขั้นว่าก็ไปเจอกับพ่อเด็กจริงๆที่ออกจากคุกแล้วก็ไปกินข้าวกันไปทำความรู้จักกับลูกชายคนโตพ่อของลูกชายคนโตของภรรยา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็แล้วก็แต่เราต้องยอมรับอย่างนึงว่ามันไม่ได้จบที่วันแต่งงานเพราะโอเคทุกคนอาจจะมองชีวิตแบบนี้ว่ามันคือสวยหรูที่สุดแล้วเท่าที่ชีวิตแม่ม่ายคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
จะเป็นไปได้นี่มันคือยิ่งกว่าความฝันของผู้หญิงปกติแล้วเพราะผู้หญิงคนนี้คือติดลบเลย
อืม
นะคะแต่ปัจจุบันตอนแรกไม่มีใครยอมรับปัจจุบันผู้หญิงคนนี้เนี่ยการแบบตั้งใจเรียนจนจบปริญญาโทเลือกทำงานการกุศลทำอะไรเยอะมากจนในที่สุดปัจจุบันเป็นที่ยอมรับคือชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนพลิกจากชีวิตที่ติดลบกลายมาเป็นชีวิตในเทพนิยายเนี่ยเขาไม่ได้หยุดแค่ว่าเขานั่งเฉยๆสบายๆผู้ชายแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เจอแรงเสียดทานเยอะเขาก็ต้องเรียนต่อต้องต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นก็แค่อยากบอกว่าเอ่อ
อืม ค่ะ
งานวิจัยที่มันน่ากลัวคือผู้หญิงธรรมดาปัจจุบันอย่างพวกเราเนี่ยหนูดีผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งผู้คุณปูเป้ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งพยายามจะทำงานใช้ชีวิต
อืม
ถ้าเราไปยึดล็อกอยู่กับว่าวันหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยต้องมีคนมาแล้วแบบหล่อเท่รวยทำทุกอย่างให้เราเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตเรามันจะอยู่แต่กับการรอค่ะ
จริง แล้วคุณคิดดูนะ
อืม
อันนี้คือสัจธรรมนะคะคุณหนูดี หลายๆคนอยากได้แฟนที่แบบว่าพร้อมเรียนจบนอกมานะคะฐานะดีหน้าที่การงานดีหล่อ
อืม
smart เท่แต่ในขณะที่ตัวเราเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเราด้อยกว่าเขาเยอะอาจจะการศึกษาโอเคอาจจะเรียนเมืองไทยแต่ว่าฐานะหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงการที่จะได้เจอกับคนที่แตกต่างขนาดนี้มันยากมากเพราะส่วนมากคนที่จบนอกไฮโซหรืออะไรเขาก็จะเจอคนแบบนี้ในกลุ่มพวกเดียวกันเวลาไปเที่ยวก็จะไปเจอคนระดับชั้นเดียวกันซึ่งเราก็คงไม่สามารถที่จะควักเนื้อจ่ายกินข้าวมื้อละสี่พันห้าพันถูกไหมคะอันนี้คือโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเราจะไปเจอคนเหล่านั้นได้อย่างไร
ใช่แล้วดีอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าสำหรับสาวๆเลยเพราะว่าเนี่ยคือโลกโลกที่คุณปูเป้พูดถึงอ่ะเป็นโลกที่ที่หนูดีได้เจอเพราะเราก็เรียนเมืองนอกเราเจอคนที่มีโปรไฟล์สูงมาก
อืม
จะบอกเลยว่าผู้ชายที่โปรไฟล์สูงๆเขาเลือกผู้หญิงที่โปรไฟล์เหมือนกันนะคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่เรียกว่า
ใช่ ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณปูเป้เขาก็มองโปรไฟล์ผู้หญิงแล้วถ้าโปรไฟล์มัน
ค่ะ อืม
match กันเขาจะเริ่มแตะไม่ได้บอกว่าผู้ชายทุกคนเป็นแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจากประสบการณ์ตรงที่มีโอกาสได้พบเจอในชีวิตของตัวเองซึ่งก็อาจจะเป็นชีวิตที่แบบมันก็ชีวิตของเราคนเดียวอะเนาะอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของทุกชีวิตจะบอกเลยว่าเขาเลือกที่โปรไฟล์
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้ถามกลับกันว่าแล้วผู้หญิงอย่างหนูดีถือว่าผู้หญิงมีโปรไฟล์ไม่ได้อยากจะมีมันมาเอง
อืม
เพราะว่าเราเลือกอาชีพนี้
ค่ะ
เราเลือกเรียนจบสาขานี้มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นหนึ่งในโปรไฟล์ที่
อืม
คนก็ใช้ในการเลือกคู่ ถามว่าผู้หญิงมีโปรไฟล์รู้สึกยังไงเวลาผู้ชายดูเราที่โปรไฟล์ก่อนเห็นตัวเรา
ค่ะ อืม
ผู้หญิงไม่ happy นะคะผู้หญิงรู้สึกว่าเหมือนผู้ชายที่แบบเวลาใครมาชอบเขาที่โปรไฟล์ก่อนเขาไม่
ค่ะ
happy หรอกเขาอยากให้เห็นตัวเขาอะ
อืม
ฉันอยู่ตรงเนี้ยฉันไม่ได้แอบอยู่หลังโปรไฟล์ของฉันช่วยมองฉันก่อน
ค่ะ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอวันหนึ่งเราเลือกคู่เราก็เลือกคนที่เขา
ค่ะ
bypass โปรไฟล์ของเราแล้วพยายามเห็นที่ตัวเรา
อืม
ซึ่งเราจะเห็นเขาจะเห็นข้อเสียเขาจะเห็นข้อดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครสักคนที่เดินเข้ามาแล้วเห็นข้อเสียของตัวดีเองพูดเป็นประสบการณ์ตรงเลย
อืม
ถ้าคนเข้ามาเห็นข้อเสียของหนูดีแล้วบอกว่าอ่ะข้อเสียของเธอฉันรับได้
ค่ะ
โอเคอันเนี้ยเป็นแฟนกันได้แต่ถ้าคนเดินเข้ามาโหโปรไฟล์ของเธอมันสวยหรูมากเลย
อืม ค่ะ
ฉันจะกั้นใจ ทำเป็นไม่เห็นข้อเสียเธอแล้วกัน
อืม
อันเนี้ยมันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าในโลกของเทพนิยายโลกของ
ค่ะ
fairy tale เนี่ยใครๆก็อยากได้คนโปรไฟล์ดีคนรวยคนหรู
ค่ะ
จะบอกว่าทุกคนน่ะมันมีข้อเสียติดมาทั้งนั้นน่ะ
อืม
ถ้าบางทีมองเทพนิยายเนาะ
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้มองไปถึงข้อเสียเขาแล้วแบบรีบร้อนแต่งงานกันไปก่อนเนี่ย
ค่ะ
ยังไงคุณต้องได้เห็นข้อเสียในชีวิตแต่งงานเพราะคุณอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
แล้วคุณจะตกใจ
ค่ะ
นั่นแหละ
นะ
เนาะ
คุณเพลินค่ะเชิญเลยอยากจะเล่าอะไรกับเราบ้าง
ก็อย่างที่ฟังพี่ปูเป้กับพี่หนูดีพูดถึงเรื่องแบบความรักเหมือน fairy อะค่ะ
ค่ะ
คืออย่างชีวิตเพลินแต่ก่อนอะที่มีแฟนแฟนคนล่าสุดที่ก่อนที่จะเลิกรากันไปอะก็เคยคิดว่าความรักของเรามันดูเป็น
ค่ะ
fairy มาก อืม แต่ว่าพอถึงเวลาคบกันไปนานจริงๆบางทีมันอาจจะ คบกันแล้วมันก็ไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะค่ะ
ค่ะในในในแง่ของเทพนิยายที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเป็นมุมไหนบ้างคุณเพลินแชร์กับเราได้ไหมคะ
อืม อ่าใช่ค่ะ
คือเขาคือผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็เป็นคือเราเป็นเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันมาก่อนแต่วงจรชีวิตทุกคนก็ทำให้แยกกันแล้วเราก็เอ่อกลับมาเจอกันแล้วก็ได้ลองใช้ชีวิตเอ่อคบกันเขาเป็นเอ่อเด็กนักเรียนนอกครอบครัวก็มีธุรกิจส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นก็เป็นผู้หญิงก็ทั่วไปก็เรียนโรงเรียนเดียวกันเป็นฐานะปานกลางไม่ได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้เหมือนแบบ แตกต่างกันมากนักแต่ว่า แต่สำหรับของเพลินเนี่ย fairy ของเพลินเนี่ยมันหมายถึงแบบการดูแลเขาเป็นคนที่ดูแลดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
เอ่อในชีวิตเพลินก็จะแบบเหมือนมีทั้งครอบครัวมีเพื่อนแล้วก็มีเขาคอยดูแลจนคิดว่าเอ่อเขาดูแลแล้วรักเรามากจนเหมือนแบบว่าเราไม่มีทางจะเลิกกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่พอถึงถึงแบบบางทีเขาก็แบบต้องไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไปไปมามาได้ได้แบบเจอกันบ้างเราไปได้ไปทริปต่างประเทศกันบ้างแต่พอ พอเป็นระยะทางหรือเวลาอะไรที่มันมันไม่ตรงกันเวลามันมีปัญหามันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
อืมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ก็เลยสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปอย่างนี้แล้วตอนตอนที่เลิกเรารู้สึกแบบ
ใช่ค่ะ
fail ผิดหวังแบบเฮ้ยมันควรจะ happy ending สิ
ใช่เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเออความรักแบบครั้งนี้มันดีมากแล้วเขาดูแลดีมากคือแบบ คือหนูโลกหนูสวยมากเลยอะค่ะดูแบบเออชีวิตนี้แบบไม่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 น่าจะมีเรื่องเสียใจอีกแล้วไม่คิดว่าจะต้องเจอเรื่องอะไรแย่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาดูแลมาตลอดแล้วก็
อืม ค่ะ
ดีมาตลอดเลยอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ ค่ะคุณหนูดีเชิญค่ะ
ค่ะแต่ว่าอยากถามนิดนึงว่าเราเหตุผลที่เลิกกันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นหรืออะไรก็ตามมันมาจากการที่เราห่างกันอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าหรือว่ามาจากเขาที่เขาโชว์แสดงนิสัยว่าเขาไม่ได้อยากดูแลแล้ว หรือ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 อะไรเอ่ยคะ
ก็ ก็มันก็ มี ก็มีทั้งห่างด้วยไม่เข้าใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางอย่างก็รู้สึกว่า เออมันก็เปลี่ยนไปอะคนเรามันก็เปลี่ยนกันทุกวันนะคะก็เลยแบบอาจจะแบบแต่ว่าจริงๆคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าห่างกันมากมากด้วยแล้วก็เวลาแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเวลาที่เคลียร์กันมากอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมไม่เหมือนตอนอยู่ใกล้ๆกันคือเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นคนที่ไม่ดูแลแต่อาจจะเพราะด้วยความห่างก็เลยทำอาจจะทำให้เข้าใจผิดหรืออะไรกันก็ตาม
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ถามถามถามน้องเพลินหน่อยสิคะแล้วหลังจากนี้ความรักหนหน้าคิดว่ามุมมองของเราแตกต่างไปจากจากความรักครั้งนี้แค่ไหนยังไงบ้างไหมคะ
แตกต่างมากเลยค่ะแต่ก่อนเพลินเป็นเพลินแบบเป็นแบบนิสัยลูกคุณหนูมากแต่เดี๋ยวนี้กลับกลายแบบว่าทำตัวเองให้ลุยมาตลอดแล้วก็ดูแลตัวเองมาตลอดแล้วพอแบบมีคนเข้ามาในชีวิตแบบคนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามไม่ทำตัวเหมือนแบบ
อืม ค่ะ
ความรักของเราสวยงามอีกต่อไปแล้วก็พยายามทำตัวให้แบบว่าเหมือนคนปกติทั่วไปเดินเดินกันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่าชีวิตแบบดูสวยงามขนาดเหมือนครั้งที่แล้วค่ะ แบบเหมือนแบบแต่ก่อนแบบ
อืม
อยู่ อยู่บ้านทำงานกินข้าวกับแฟนแฟนไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงแบบพอเราเลิกกันเงี้ยคนก็แบบ
ค่ะ
ออกกำลังกายไปโยคะไปต่อยมวยเรียนขับรถเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมมันก็เหมือนกับแบบว่าทำให้เหมือนสอนให้เราแบบโตขึ้นด้วยค่ะ
อ่า อืม
อืม
เหมือนกับ
ดีจัง
ค่ะเจ้าหญิงไม่ต้องรอให้เจ้าชายมาช่วยเหมือนในหนังเชรคใช่ไหมฟิโอนาก็ไม่ต้องรอแล้วก็คือออกมาเองเลยขี้เกียจจะรอแล้วเพราะว่าในเมื่อเราทำได้เราก็ควรทำเองเราอย่าให้คนอื่นมาแบบคอยไอ้นู่นไอ้นี่ให้เราเพราะถึงเวลาถ้าไม่มีเขาเราจะทำอะไรไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะคือแบบแต่ก่อนขับรถไม่เป็นเลยต้องแบบให้เขาแบบมารับแล้วก็ไปส่งเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ถามถามเรื่องความสุขนิดนึงในฐานะผู้หญิงที่แบบทำอะไรไม่เป็นแล้วมีคนมาเอาใจกับวันนี้เราทำเองได้เท่าที่หนูดีฟังนะรู้สึกทำได้ทุกอย่างเลยอะ
ค่ะ
ต่อยมวยยังได้เลยระดับความสุขในใจเราในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมคะ
ก็มันรู้สึกมั่นใจมากค่ะคือแต่ก่อนมันเหมือนแบบก็ต้องรอเนาะแบบเราเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอแต่ตอนนี้เรารู้สึกแบบมั่นใจอยากทำอะไรก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คิดว่าถ้าสมมติมันไม่ได้ทำให้เดือดร้อนใครคุณพ่อคุณแม่โอเค
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนใกล้ตัวโอเคก็ทำเลยไม่ไม่ได้แบบไม่ต้องแบบรอว่าเออหรือว่าต้องคำนึงถึงความรู้สึกใครหลายคนเยอะมากว่าเออทำแบบนี้เขาโอเคไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะคะก็เป็นอิสระในการกระทำที่มันไม่เคยได้มาก่อนก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะขอบคุณมากเลยคุณเพลินที่มาแชร์กันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี